ทุกวันนี้ดูเหมือนว่ากระแสของโน้ตบุ๊กที่มีความมินิมอลเนี่ยกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งนะครับ เพราะผมเห็นแล้วหลายคนนะฮะเลือกใช้โน้ตบุ๊กที่ไซส์ขนาดย่อมลงแต่ตอบโจทย์ในการทำงานได้ อย่างเช่น Dell Pro Series ที่ผมนำชมในวันนี้เขามาพร้อมกับขุมพลัง AMD Ryzen Pro นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันเลยทีเดียวนะครับถ้าใครสนใจกำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีแล้วก็วันนี้ติดตามชมคลิปนี้ครับและด้านหน้านี้นะครับก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมพูดถึงอยู่นะครับกับ Dell Pro 14 นะครับซึ่งมาพร้อมกับขุมพลัง AMD Ryzen 5 Pro 230 นะครับเป็น CPU รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะครับให้ความเร็วในการประมวลผลที่ดีครับมีกราฟิกตัวแรงมาให้ และก็ยังมี AI มาในตัวอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงานในปัจจุบันนะครับรองรับ AI ใช้งานได้เต็มที่บนโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ครับทีนี้ผมอยากจะให้ไปชมตัวไฮไลท์กันก่อนนะครับว่ามีอะไรพิเศษบนโน้ตบุ๊กรุ่นนี้กันบ้าง เริ่มตั้งแต่นะครับดีไซน์เรียบง่ายวัสดุแข็งแรงผิวสัมผัสจับถนัดนะครับไม่ต้องกลัวลายนิ้วมือด้วยนะครับหน้าจอกางได้ 180 องศาครับ present งานได้ง่ายขึ้น ขุมพลังระดับ Pro นะครับ AMD Ryzen 5 Pro 230 กับกราฟิกตัวแรงของเขาเลย มีชุดประมวลผล AI มาในตัวนะครับ รองรับการใช้งาน AI ในโมเดลต่างๆ ได้ดีครับ หน้าจอ 14 นิ้ว Full HD ครับทำให้บอดี้เนี่ยเบาสามารถพกพาได้สะดวก คีย์บอร์ดแข็งแรงนะครับ ทนต่อการกดตอบสนองได้ดี มีแสงไฟมาในตัวอีกด้วยครับ แล้วก็มีพอร์ต USB 4 นะครับมาให้ถึง 2 ช่องด้วยกัน รองรับทั้ง PD Charge แล้วก็ Display Port ในตัวอีกด้วยครับแต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องของดีไซน์แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ ผมอยากจะแนะนำขุมพลังในการทำงานของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้กันก่อนกับ AMD Ryzen Pro Series โดย AMD Ryzen 5 Pro 230 รุ่นนี้นะครับเข้ามาพร้อมกับสถาปัตยกรรมใหม่ที่เป็น Hawk Point U นะครับแล้วก็เป็น Zen 4 อีกด้วย ซึ่งเป็น CPU ที่ออกแบบมาเพื่อโน้ตบุ๊กธุรกิจโดยเฉพาะครับ ให้ประสิทธิภาพดีสำหรับงานออฟฟิศนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ในระดับองค์กรอีกด้วย และถ้าถามว่า CPU รุ่นนี้เหมาะกับใคร กลุ่มแรกนะครับ พนักงานออฟฟิศหรือว่า Remote Worker นะครับ เพราะว่าคุณสามารถจัดการไฟล์จำนวนมากเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงการประชุมซูม การเปิดโครมหลาย ๆ แท็บเนี่ยทำได้ดีเลยครับ หรือจะเป็น SME หรือว่ากลุ่มองค์กรนะครับ ที่ต้องการความเสถียรฝ่าย IT จัดการง่าย รองรับ Remote BIOS อัปเดตก็ยังได้อีกด้วยครับ รวมไปถึงกลุ่มที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับ คุณที่จะต้องทำงานอยู่ต่อเนื่องนาน ๆ ไปข้างนอกนะครับ คุณสามารถใช้งานได้ดีกับ CPU รุ่นนี้ ซึ่งถ้าดูจากสเปคนะครับที่ผมขึ้นให้อยู่นี้เป็น AMD Ryzen 5 Pro 230 นะครับจะเห็นได้ว่าฟีเจอร์หลายอย่างเนี่ยน่าใช้เลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดีไซน์ของโน้ตบุ๊ก Dell Pro 14 รุ่นนี้กันดีกว่า การออกแบบในภาพรวมนะครับเขาใช้โทนสีเทาเข้มๆออกดำนะครับตลอดทั้งบอดี้เลย และสิ่งหนึ่งที่ Dell เขาโฟกัสนั่นก็คือเรื่องของการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับนั่นก็หมายถึงว่า การใช้งานที่เป็นวัสดุรีไซเคิลหลังการบริโภคนำมาใช้เป็นองค์ประกอบของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางของโลกนะครับ แล้วก็องค์กรต่างๆในปัจจุบัน ในส่วนของ cover หรือฝาปิดเองเนี่ยเขาก็มาในโทนสีเทาดำเข้มนะครับ เหมือนกับตัว body เลย แต่ตรงกลางเนี่ยจะมีโลโก้เล็กๆนะครับที่เขียนว่า Dell เท่านั้นนะฮะ แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือการที่จับถือแล้วไม่ได้เป็นรอยนิ้วมือง่ายๆนั่นเองครับ ส่วน body ภายในนะครับก็เป็นลักษณะเดียวกันคือในโทนสีเข้มๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเส้นสายอะไรที่ทำออกมาหวือหวานะครับ มีเพียงแค่ตัวสติกเกอร์ที่เป็น AMD Ryzen Pro 5 ติดมาทางด้านมุมล่างขวาเท่านั้นเองครับ และในส่วนของขอบจอผมถือว่าทำออกมาได้บางมากๆนะ โดยเฉพาะด้านข้างนะครับที่ดูสบายตามาพร้อมบานพับ 2 จุดซ้ายขวาที่แข็งแรงมากๆครับ ส่วนด้านบนขอบจอนี้จะเป็นจุดของเว็บแคมนะครับ ให้ความละเอียดอยู่ที่ HD 720p นะครับ การประชุมออนไลน์ต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นเลยครับ น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 1.46 กิโลกรัมนะครับ พกพาได้สบายเลย อันนี้เป็นน้ำหนักเฉพาะตัวเครื่องนะครับ ในส่วนของคีย์บอร์ดเนี่ยใช้งานได้ดีทีเดียวครับ เป็นแบบ chiclet กับปุ่มขนาดใหญ่นะฮะ ฟอนต์มองง่ายเห็นได้ชัดเจน แต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือตัว Backspace Enter แล้วก็ Shift มีขนาดใหญ่ครับ กดสะดวกโดยไม่ต้องมองแป้นเลย ส่วนปุ่ม Power จะอยู่ขวาสุดนะครับ มีแสงไฟสีขาวติดให้เห็นตลอดเวลาครับ โดยแสงไฟ backlit สีขาวที่อยู่บนคีย์บอร์ดนี้นะครับ คุณสามารถเปิดปิดได้แล้วก็ปรับระดับได้อีกด้วยครับ หน้าจอแสดงผลขนาด 14 นิ้วครับ ความละเอียด Full HD 1200p เป็นแบบ 16:10 ครับ อัตรา refresh rate 60 Hz มาตรฐานนะฮะ เรื่องของสีสันแล้วก็ความแม่นยำสีใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งครับ รองรับทั้งงานภาพแล้วก็วิดีโอในเบื้องต้นได้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ cover มากขนาดนั้นนะครับ เวลาที่คุณต้องการจะใช้อะไรที่ต้องการความแม่นยำสีสูง หรือว่าขอบเขตสีมากๆเนี่ยผมแนะนำให้ต่อจอไปเป็นจอนอกดีกว่าครับ โดยทาง Dell เองก็ค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของพอร์ต แล้วก็การใช้งานที่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ด้านข้างขวาจะมี USB 3.2 Gen 1 นะครับ ให้มาเป็น Type A นะครับ แล้วก็ 3.2 Gen 1 ที่เป็น Power Share ใช้ได้อีกด้วยครับ มี RJ45 ให้ แล้วก็ตัวล็อกนั่นเองครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นช่อง Power Delivery ให้นะครับ เป็น 5 มิลนะครับ แล้วก็ HDMI รวมไปถึง USB-C 2 ช่องนะครับ สามารถใช้งานได้ทั้ง Power Delivery แล้วก็ Display Port นั่นเอง ส่วนใกล้กันก็จะเป็นช่องหูฟังนั่นเองครับ ได้เห็นเรื่องของดีไซน์ฟีเจอร์แล้วก็พอร์ตต่างๆ ไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการทดสอบกันดีกว่าว่าประสิทธิภาพเป็นอย่างไร การทดสอบจริงๆจังมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือการใช้ PC Mark 10 นั่นเอง ผลการทดสอบโดยรวมจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าประทับใจครับ เพราะว่าภาพรวมเนี่ยไปได้ถึง 6,670 คะแนน แต่จุดที่ดูโดดเด่นนะผมว่าอยู่ที่ productivity ครับ คือไปได้มากกว่า 13,000 คะแนนนะ ถ้าผมเคยทดสอบมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ 10,000 คะแนน 11,000 คะแนนเท่านั้น ตรงนี้เป็นสิ่งที่ถนัดของ CPU AMD รุ่นนี้เลยครับ มาในเรื่องของการทำงานกราฟิก 3D กันบ้าง โดยผมเริ่มต้นที่ Cinebench ครับ โดยพื้นฐานกับงานโหดๆแบบนี้นะครับ แต่ในผลการทดสอบในแง่ของ multi-core นะฮะกับงานโมเดลเล็กๆ หรือว่ากลางๆ ที่ไม่มีความซับซ้อนมากเนี่ยระบบยังทำงานไหวนะครับ แต่อาจจะใช้เวลาเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะฮะเรียกว่าทำงานในกลุ่มนี้ได้ แต่อาจจะเหมาะกับงานที่สเกลไม่ใหญ่มากนัก ซึ่งถ้าเทียบกับ AMD Ryzen AI 7 Pro ที่ผมเคยทดสอบไปก่อนหน้านี้นะถือว่าความแรงเนี่ยต่างกันอยู่ไม่มากครับ ไปกันต่อที่ 3D Render อย่าง Corona Bench จะเห็นได้ว่า Corona 1.3 เนี่ยให้พลังในการทำงานได้ถึง 3.2 ล้าน ray per sec นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการ render อยู่ที่ราวๆ2นาทีกว่าๆนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ในแง่ของการเป็น CPU Mobile นะฮะ แล้วก็ทำงานบนโน้ตบุ๊กกลุ่มพกพาที่ไม่มีค่า TDP สูงมากนัก ส่วน Corona 10 นะครับ จะทำได้ประมาณสัก 2.7 ล้าน ray per sec นะฮะ ใครที่ใช้ในการปั้นงาน 3D นะครับ ก็ยังคงการันตีว่าทำงานบนโมเดลพื้นฐานได้อยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับ 3D โหดๆที่มี texture ใส่เอฟเฟกใส่อะไรต่างๆ เข้าไปเยอะมากนักนั่นเองครับ กับการทดสอบประมวลผลขั้นสูงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ นั่นก็คือ Geekbench ซึ่งเป็นการทดสอบแบบ cross platform นะครับ ที่ทดสอบทั้ง CPU Single Core แล้วก็ Multi Core โดยจำลองการประมวลผลจริงในชีวิตจริงนะฮะ โดยที่ Single Core เนี่ยจะเป็นการทดสอบงานเดี่ยวๆ ใช้แบบ core เดียวนะครับ ผลที่ได้นะครับอยู่ที่ 2,384 คะแนนนะ ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ค่อนไปทางดีครับ ส่วนงานทดสอบที่เป็น multi-core นะครับ หรือว่าหลาย ๆ งานพร้อมกัน เช่นการ render วิดีโอ Export ไฟล์ขนาดใหญ่ รวมไปถึงงาน Multitasking เนี่ย จะได้อยู่ที่ราวๆ 8,584 คะแนนนะครับ ตรงนี้เหมาะกับงานทั่ว ๆ ไป หรือว่าใช้งานจริงๆจังๆในสำนักงานได้เลย ขยับมาที่การทดสอบ AI กันบ้างดีกว่า ผมใช้ Geekbench AI ในการทดสอบครับ กับ Geekbench AI นี้นะครับ จะเป็นการทดสอบรวมกันทั้งหมดทั้ง CPU GPU แล้วก็ NPU นั่นเองนะครับ โดยทดสอบร่วมกับ AI โมเดลต่างๆ เช่น ONNX Core ML TensorFlow รวมไปถึง OpenVINO นะครับ จะเป็นการจำลองการใช้งานในชีวิตประจำวันนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการจำแนกภาพ ตรวจจับท่าทาง จับใบหน้า การสร้างภาพ 3D เป็นต้นครับ ตรงนี้ตัวเลขยิ่งมากก็จะหมายถึงการทำงานด้าน AI ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็จะบอกถึงความเร็วแล้วก็ความแม่นยำหรือว่าเป็นการทำงานด้านแก้ไขหรือว่าสร้างงานด้วย AI นั่นเองครับ รวมไปถึงการใช้งาน AI ร่วมกับซอฟต์แวร์พื้นฐานใน Office เป็นต้น ส่วนการใช้งาน AI ด้านอื่นๆนะครับ อย่างเช่นการใช้ Generative AI หรือว่าการสร้างภาพสร้างวิดีโอเนี่ย รวมไปถึงการใช้งาน ChatGPT Microsoft Copilot หรือว่าจะเป็น AI แต่งภาพแต่งเพลงอะไรต่างๆ พวกนี้ Dell Pro 14 รุ่นนี้นะครับ ก็พร้อมสำหรับการใช้งานได้อย่างเต็มที่นะ จากตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนี้นะครับ ก็หลาย ๆ ส่วนเองเนี่ยก็สามารถทำได้สบาย ๆ นะครับ กับการสร้างภาพสร้างวิดีโอ รวมไปถึงการเขียนโปรแกรมนั่นเอง มาลองกับงานตัดต่อวิดีโอเบาๆกันบ้าง ตรงนี้ผมใช้ CapCut ในการทำงานนะครับ เรียกว่าถ้าเป็นวิดีโอที่เป็นแบบ Full HD นะครับ กับการใช้งานทั่วๆไปเนี่ย ก็ทำออกมาได้ดี ใช้เวลาในการ render ไม่ได้นานนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณใส่ footage แล้วก็เอฟเฟก อยู่ในตัววิดีโอเยอะขนาดไหนนะครับ แนะนำว่าอย่าลืมเปิดโหมด Ultra Performance นะครับ เพื่อเพิ่มพลังในการทำงาน แล้วก็ลดเวลาในการ render ให้ได้มากขึ้นครับ กับการเล่นเกมคุณก็สนุกได้อย่างเต็มที่นะครับ ตัวอย่างที่ผมเล่นให้ดูเนี่ยก็จะเป็น PUBG นะครับ ผมเซตไว้เป็น Full HD นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น Low Setting รวมไปถึงลด Render Scale ลงนิดหน่อยนะครับ ภาพก็ยังสวยเล่นได้ แล้วก็ส่อง Headshot ได้แบบสบายๆครับ และใช้งานหนักขนาดนี้หลายคนอาจจะสงสัยเรื่องของอุณหภูมิในการทำงาน ในการทดสอบโหลด CPU ระดับ 100%นะครับ กับการทดสอบเป็น Full Load นะฮะ อุณหภูมิขึ้นไปแตะอยู่ที่ 95 องศาเซลเซียสในระยะสั้นๆ เท่านั้นเองนะครับ จากนั้นลดลงมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ 83 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง คุณจึงอุ่นใจได้เวลาใช้งานนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่คุณโหลดหนักๆ เป็นเวลานานๆ เครื่องก็ยังอุ่นครับ กับระบบระบายความร้อนที่ตอบโจทย์ได้เลยครับ ส่วนระยะเวลาในการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ กับแบตระดับที่ 55 วัตต์อาวนี้นะฮะ ก็ overall เนี่ยไปได้เกือบเกือบ 10 ชั่วโมงเลยนะครับ จากการเซตค่าแบบธรรมดา แต่ตัวเลขนี้ถือว่าน่าประทับใจเลยทีเดียวครับ แต่จุดเด่นที่สำคัญจริงๆ กับการใช้งานโน้ตบุ๊กในกลุ่มธุรกิจเช่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่ให้มาใน CPU AMD Ryzen Pro เหนือกว่า CPU AMD Ryzen ทั่วไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Security ความปลอดภัยนั่นเอง โดยฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยนะครับ เขาให้มาในระดับองค์กรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AMD Memory Guard นะครับ การเข้ารหัสหน่วยความจำทั้งระบบนะ Secure Processor แล้วก็รองรับที่เป็น Microsoft Proton TPM อีกด้วยนะครับ ตรงนี้ใช้งานร่วมกับ BitLocker Windows Hello แล้วก็อื่นๆได้นะฮะ ตรงนี้ช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของข้อมูลรั่วไหลได้ดีเลยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ในเครื่องของ Dell Pro Series เนี่ยเขายังมีฟีเจอร์สำหรับให้ฝั่ง IT นะครับ ช่วยในการดูแลหรือว่าจัดการโน้ตบุ๊กหรือว่า PC เครื่องต่างๆ ได้อีกมากมายเลย ตรงนี้เขาเรียกว่า Pro Manageability นั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้ฝ่าย IT จัดการเครื่องภายในองค์กรได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ และทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ Dell Pro 14 รุ่นนี้นะครับ ที่มาพร้อมกับขุมพลัง AMD Ryzen 5 Pro 230 นะครับ เป็น CPU รุ่นใหม่ที่ตอบโจทย์การทำงานในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี มีทั้งเรื่องของฟังก์ชันความเร็ว Security แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยให้คุณใช้งานได้อย่างครบครัน รวมไปถึงงานด้าน AI อีกด้วยครับ และเพื่อการใช้งานได้อย่างอุ่นใจนะครับ Dell เขามีการรับประกันให้เป็น Pro Support 3 ปีด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณใช้งานได้แบบยาวๆเลยทีเดียว และราคาที่ผมเช็คในตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ แต่ยังไม่เป็นทางการนะครับ ถ้าผมได้ราคาอย่างเป็นทางการมาเมื่อไหร่ ผมจะใส่ไว้ในด้านล่างที่เป็น description นี้เลยพร้อมกับลิงก์ไปซื้อเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบรีวิวแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NotebookSPEC ด้วย พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ